รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันพฤหัสบดี สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปุ๊กสมาพรชูกิจและทีมงาน Farm Channel มาแล้วค่ะ เช่นเคยนะคะ เจอหน้าปุ๊กแบบนี้ข่าวสารด้านการเกษตรมีมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ในช่วงแรกของรายการ พาไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันเลยค่ะ เกษตรกรหันมาปลูกพืชกระท่อมแปลงใหญ่ และเป็นแปลงสาธิตต้นแบบกระท่อมพันธุ์ดี เพื่อเป็นแปลงตัวอย่างแก่เกษตรกรทั่วไป รองรับความเติบโตด้านการตลาดพืชกระท่อม ที่ขณะนี้กำลังมีบริษัทต่างๆ เกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก เพื่อผลิตเป็นสารสกัดป้อนโรงงานอุตสาหกรรม ทั้งในและต่างประเทศ เชื่อในอนาคตจะเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ เช่นเดียวกับยางพาราและปาล์มน้ำมัน ซึ่งแปลงต้นแบบกระท่อมพันธุ์ดีโดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลูกปาล์มรายย่อย อำเภอสิเกา หมู่หนึ่ง ตำบลกะลาเส อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง ของนายชัยฤทธิ์ถ่ายย้วน นายกอบต.กะลาเส และเป็นเกษตรกรเจ้าของสวนปาล์มน้ำมันรายใหญ่ในพื้นที่จังหวัดตรัง ซึ่งได้แบ่งพื้นที่สวนปาล์มน้ำมันจำนวนสี่ไร่ ทำแปลงปลูกพืชกระท่อม โดยร่วมกับนายวสันต์สุขสุวรรณ เกษตรจังหวัดตรัง และเจ้าหน้าที่เกษตร สมาชิกเกษตรกร และเจ้าหน้าที่อบต.ร่วมกันปลูกพืชกระท่อมพันธุ์ก้านแดง จำนวนประมาณ สี่ร้อย ต้น ที่ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่สองจังหวัดตรัง และสำนักงานเกษตรจังหวัดตรัง ภายใต้โครงการผลิตและขยายต้นกล้ากระท่อมพันธุ์ดี เนื่องในวันต้นไม้ประจำปีของชาติ วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นแปลงสาธิตต้นแบบคุณภาพ และเป็นแปลงเรียนรู้สำหรับเกษตรกรต่อไป ซึ่งขณะนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ และในอนาคตจะมีการรับขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกพืชกระท่อมด้วย นายวสันต์สุขสุวรรณ เกษตรจังหวัดตรังบอกว่า เกษตรจังหวัดตรังได้รับความร่วมมือจากศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่สองจังหวัดตรัง ซึ่งรับผิดชอบดูแล แปด จังหวัดภาคใต้ตอนล่าง ตามนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และเป็นนโยบายของอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร สนับสนุนให้ประชาชนปลูกหลังบ้านคนละ สามถึงห้า ต้น ในส่วนของจังหวัดตรัง ศูนย์ขยายพันธุ์ที่สองจังหวัดตรัง สนับสนุนพืชกระท่อมมาให้แล้ว สาม รอบ รวมประมาณ สามหมื่น ต้น ผ่านไปทางเกษตรอำเภอ ศูนย์เรียนรู้แปลงใหญ่ Young Smart Farmer และทำเป็นแปลงสาธิตผ่านกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เพื่อเป็นต้นแบบว่าวันข้างหน้า ถ้าขับเคลื่อนจากแปลงสมุนไพรไปสู่เศรษฐกิจ จะต้องมีแปลงที่ผ่าน จี เอ็ม พี ปลอดสารเคมี มีโรงงานรองรับแน่นอน โดยทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลูกปาล์มรายย่อยอำเภอสิเกา ตำบลกาลาเส จึงอาสาที่จะเป็นแปลงต้นแบบประจำอำเภอสิเกา นอกจากนั้นยังมีที่อำเภอกันตังหนึ่งแปลง และอำเภอปะเหลียนอีกหนึ่งแปลง โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดตรังก็ได้ขับเคลื่อน เพื่อที่จะเป็นต้นแบบในอนาคต ทางด้านนายชัยฤทธิ์ถ่ายย้วน ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลูกปาล์มรายย่อยอำเภอสิเกา เจ้าของแปลงสาธิตพืชกระท่อมอำเภอสิเกากล่าวว่า จากการเข้าร่วมสัมมนาและศึกษาทิศทางการตลาดของพืชกระท่อม และได้รับความรู้จากบริษัทผู้ส่งออกคาดว่า พืชกระท่อมจะเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ของประเทศไทย โดยเฉพาะกลุ่มพื้นที่ภาคใต้ที่มีสภาพอากาศร้อนชื้น ดังนั้นในส่วนวิสาหกิจชุมชนจึงยึดหลักการตลาดนำการผลิต โดยพืชกระท่อมใช้เวลาปลูก แปด เดือน ก็สามารถเก็บใบขายได้ ซึ่งจากข้อมูลเศรษฐกิจพบว่าในเนื้อที่ หนึ่ง ไร่จะทำให้มีรายได้ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ซึ่งในพื้นที่ประมาณ สี่ ไร่จะมีรายได้ประมาณ ห้าแสน บาทต่อปี กรมการพัฒนาชุมชน แถลงข่าวการจัดงาน โอท็อป Mid Year สองพันยี่สิบสอง สุขช็อป สุขใจ สุขทั่วไทยรวมไว้ในที่เดียว ขนสินค้าผลิตภัณฑ์ โอท็อป กว่า สองพัน บูธ อิ่มอร่อยกับ หนึ่งร้อยหกสิบ ร้านค้า จับมือพันธมิตร ภาคเอกชน แพลตฟอร์มออนไลน์ เพิ่มช่องทางการจำหน่ายและบริการ นายสมคิดจันทมฤก อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนกล่าวว่า รัฐบาลมีนโยบายลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม ด้วยการส่งเสริมให้ประชาชนมีอาชีพ มีงานทำและสร้างรายได้ รวมทั้งพัฒนาขีดความสามารถในการบริหารจัดการและการตลาดเพื่อเชื่อมโยงสินค้าจากชุมชนสู่ตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยมุ่งหวังให้ผู้ผลิต ผู้ประกอบการ โอท็อป มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการจำหน่ายสินค้า การจัดงาน โอท็อป Mid Year สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้ ถือเป็นการส่งเสริมการตลาดสินค้า โอท็อป และกระตุ้นเศรษฐกิจกลางปีที่สำคัญงานหนึ่งของประเทศไทยผ่านการขับเคลื่อนเศรษฐกิจระดับฐานรากให้เติบโต เข้มแข็ง และเชื่อมโยงไปยังเศรษฐกิจระดับมหภาค เพื่อสร้างรายได้ เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชน ภายในงานมีกิจกรรมที่หลากหลาย ขนสินค้าผลิตภัณฑ์ โอท็อป กว่า สองพัน บูธ อิ่มอร่อยกับ หนึ่งร้อยหกสิบ ร้านค้า จับมือพันธมิตร ภาคเอกชน แพลตฟอร์มออนไลน์ เพิ่มช่องทางการจำหน่ายและบริการ รวมถึงการจับสลากรางวัลชิงโชค เพียงท่านซื้อสินค้าครบ หนึ่งพัน บาท จะได้รับคูปองชิงโชค หนึ่ง ใบ เพื่อร่วมลุ้น Gift Voucher วันละ สิบ รางวัล เฉลี่ยวันละ สี่หมื่น บาท และในวันสุดท้ายของการจัดงาน ร่วมลุ้นรับทองคำ มูลค่ากว่า สี่แสน บาท โดยงานจะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สี่ถึงสิบสอง มิถุนายน สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ณ Challenger Hall หนึ่งถึงสาม ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี หรือท่านใดที่ไม่มีเวลาแวะมาเลือกซื้อเลือกช็อปกันที่เมืองทอง ก็สามารถร่วมอุดหนุนสินค้าจากภูมิปัญญาของชุมชน ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆได้เช่นกัน จึงอยากชวนให้ทุกท่านร่วมอุดหนุนสินค้าของคนไทย เพื่อช่วยให้เศรษฐกิจของประเทศไทย มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน
วัตถุประสงค์สำคัญก็คือจะต้องการที่จะให้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะครับ ให้มีความเป็นมาตรฐานสูงขึ้น มีคุณภาพมากขึ้น แล้วก็ประการที่สองก็คือว่าต้องการที่จะ เชื่อมช่องทางการตลาดให้กับผลิตภัณฑ์ของชุมชนให้มีโอกาส ทั้งในระดับประเทศและก็ในระดับต่างประเทศ วัตถุประสงค์สำคัญอันที่สามก็คือว่าเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ สร้างงานสร้างอาชีพให้กับชุมชนโดยตรงครับมีความคาดหวังนะครับว่าจะได้เม็ดเงินทั้งเก้าวันนี้นะครับรวมกันไม่ต่ำกว่าห้าร้อยล้านบาทซึ่งเม็ดเงินตรงนี้ก็จะลงไปสู่เศรษฐกิจฐานรากโดยตรงที่นำผลิตภัณฑ์มาจำหน่ายนะครับไฮไลท์ที่สำคัญที่ผมจะนำเรียนนะครับก็คือโซนเป็นโซนที่เกี่ยวกับเรื่องการนำโอท็อปนวัตวิถีก็คือเป็นชุมชนท่องเที่ยว ที่มีอยู่กระจายทั่วประเทศเนี่ยนะครับโซนที่เป็นไฮไลท์อันที่สองก็คือโซนที่เราเรียกว่า First Lady เป็นโซนที่เน้นคุณผู้หญิงโดยเฉพาะก็เป็นโซนที่เกี่ยวกับเสื้อผ้าโซนต่อไปก็คือเป็นโซนของศิลปิน โอท็อปครับก็เป็นไฮไลท์ของโอท็อปที่เป็นห้าดาว จุดไฮไลท์อีกอันหนึ่งก็คือเป็นเรื่องอาหารครับโอท็อปชวนชิมเนี่ยมีมากกว่าหนึ่งร้อยหกสิบ ร้านค้าจากทั่วประเทศ ตรงนี้เชื่อมั่นได้ว่านะครับจะเป็นไฮไลท์อีกอันหนึ่งที่ทุกคนเนี่ยพอนึกถึงโอท็อปก็จะนึกถึง สามสี่ จุดอย่างที่ผมว่านี่นะครับก็ต้องถือโอกาสนี้นะครับเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับที่รับชมอยู่ ได้ มีโอกาสได้เข้าไปที่เมืองทองธานีนะครับในช่วงระหว่างวันที่สี่ถึงสิบสองมิถุนายน ไปเลือกซื้อสินค้าขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
กรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขอเชิญร่วมงานรณรงค์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตข้าวระดับประเทศเนื่องในวันข้าวและชาวนาแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ พระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยไทยบริเวณทุ่งมะขามหย่องจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในวันที่ สี่ถึงหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยในวันที่ ห้าถึงหก มิถุนายนจะได้พบกับนิทรรศการและกิจกรรมที่น่าสนใจต่างๆมากมายด้านข้าวที่จะมาจัดแสดงให้กับทุกท่านได้ชมชิมช็อปกันภายในงาน เช้าๆแบบนี้นะคะได้กลิ่นกาแฟหอมๆนี่ดีๆแล้วติดตามข่าวสารด้านการเกษตรไปด้วยยิ่งมีความสุขมากๆเลยเดี๋ยวนี้ช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของปาล์มน้ำมันกันบ้างดีกว่าแต่ว่าจะเป็นที่ไหนอย่างไรนั้นสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ